สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอาร์ตก็พาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาอัปเดตสวนของอาร์ตเองนะครับทุกคนเนาะ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมาหลายเดือนแล้วนะครับว่า สวนสไตล์สวนป่า tropical นะครับ ที่อาร์ตจัดเองนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของสับปะรดสีนะครับทุกคนปลูกง่ายนะครับทุกคนอาร์ตขอแนะนำเลยนะฮะ สับปะรดสีนี่เป็นต้นไม้ที่แบบ สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ หัดปลูกต้นไม้เนี่ย นะครับใช้สับปะรดสีในการที่จะทดลองในการปลูกต้นไม้เนี่ยคือมันโอเคมากเลยนะครับทุกคนเนาะเพราะว่าปลูกง่ายนะครับน้ำก็ไม่ต้องรดอะไรมากมายนะครับทุกคนเนาะใช้แค่กากมะพร้าวสับก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับสำหรับต้นสับปะรดสีนะครับ ส่วนเฟิร์นสบายนางของเราก็สวยงามจริงๆเลยนะฮะทุกคน เนาะ ชอบนะครับชอบสไตล์การจัดสวนที่แบบว่าร่มรื่นแบบนี้มากๆเลยนะฮะทุกคนเนาะแต่ว่า สิ่งที่เป็นปัญหาตามมานะครับของการจัดสวนสไตล์สวนป่านะครับ หลักๆเลยนะครับในเรื่องของความขยันของเรานะครับทุกคน เนาะถ้าเกิดว่าเราชอบที่จะปลูกต้นไม้นะครับเราก็จะต้องมีความขยันในเรื่องของการ กวาดใบไม้ด้วยนะครับทุกคนจะบอกว่า เวลายามเช้าที่ตื่นขึ้นมานะครับบริเวณทางเดินที่อาร์ตได้โรยหินเกล็ดตรงนี้นะครับทุกคนมันก็จะ เปื้อนไปด้วยใบไม้ต่างๆที่ร่วงหล่นลงมานะครับจากต้นไม้ของเรานะครับทุกคนจากต้นไม้ยืนต้นที่ร่วงหล่นลงมาก็ต้องกวาดทุกวันนะครับแต่ถ้าเราโรยหินเกล็ดแล้วชอบการปลูกต้นไม้แบบนี้แล้วเราไม่ดูแลความสะอาดนะครับสวนของเราก็จะไม่สวยงามนะครับทุกคนไปเดี๋ยวไปแบบรวดเร็วเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนต้นหมากก็เริ่มที่จะโตแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น คล้านะครับ สวยงามมากเลยนะครับสำหรับสีสันของคล้านะครับทุกคน เขาเรียกว่าธรรมชาติเริ่มที่จะสมดุลแล้วนะครับทุกคนเนาะก็คือว่าอาร์ตลงดินไปเลยนะครับเอาออกจากกระถางแล้วก็ลงดินไปเลยนะครับให้เขาอยู่แบบธรรมชาติเหมือนที่เขาอยู่แบบสวนป่านะครับทุกคน ให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศแบบไหนนะครับแต่สิ่งสำคัญเลยเราก็จะต้องแบบว่า ช่วยเขาสักนิดนึงนะครับในเรื่องของการปลูกต้นไม้ยืนต้นที่แบบ บังแดดเอาไว้นะครับเพราะว่าต้นไม้ ที่อยู่ในสวนอาร์ตเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นไม้ที่ อยู่ในที่ร่มซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นไม้แดดรำไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องมีร่มไม้ใบบังที่ช่วยบังแดดของเขาสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้นะฮะ ก็จะมีต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นโชคเก้าชั้นก็ไม่ได้ว่าเป็นโชคเก้าชั้นด่างนะครับ ทุกคนเนาะเนี่ยโชคเก้าชั้นที่เป็นโชคเก้าชั้นสีเขียวแบบนี้ก็นำมาจัดสวนได้นะครับ ทุกคน เนาะ นะครับ มีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบิโกเนียนะครับนี่อันนี้ก็เป็นต้นบิโกเนียนะครับ มาจัดวางแบบนี้ก็สวยงามนะครับ ทุกคน นี่อันนี้ก็เป็นลายจุดๆสวยงามมากเลยนะครับ ทุกคนเนี่ย เนาะเอามาจัดวางให้มันถูกที่ถูกทางนะครับ มี เอาก้อนหินมาจัดวางเป็น กรอบของเขาให้เขาอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะครับ ทุกคนเนาะให้เขาแบบ มีพื้นที่เฉพาะของเขานะครับ เนี่ยถ้าทุกคน สามารถเอาต้นไม้มาจัดวางนะครับ ให้เป็นระเบียบแบบนี้นะครับ รับรองว่าสวนของทุกคนก็จะสวยงามนะครับเนี่ยต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ Black Pink นะครับทุกคน นี่นะครับ สวยงามมากแต่ละลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เสน่ห์จันทร์นะครับ เสน่ห์จันทร์ก็สวยนะครับ เวลาที่เขาแบบ เยอะๆแบบนี้ครับ ใบเขาก็เด้งเลยนะฮะทุกคน อันนี้ก็เป็นBlack Pink นะครับ กอริซัมนะครับ ทุกคนนี่สวยงามมากเลยนะฮะปลูกง่ายด้วยนะครับ แค่กับมะพร้าวสับก็อยู่ได้นะฮะ นี่ลายเขาสวยงามนะครับ นี่ที่เขาเรียกว่า Black Pink เพราะอะไรเนี่ยเขาจะมี ลายของเขากระดูกของเขาเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ ทุกคนสวยงามนะครับ อันนี้ก็ฟิโลหูช้างหินอ่อนนะฮะทุกคน นี่สวยงามมากเลย อันนี้ก็เป็น อะไรเนาะจำไม่ได้พราวมณีหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับ ทุกคนต้นไม้มันเยอะนะครับ บางทีเราก็ ชอบรักต้นไม้ก็จริง แต่บางทีก็คือชื่อเขาก็แบบ เรียกยากนะครับจำไม่ได้เนาะนี่ก็อีพิด่างขาวนะครับ ทุกคนสวยงามเนาะ นี่นะฮะ เอามาจัดวางให้ถูกที่ถูกทางนะครับโรยหินเกล็ดแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสวนสไตล์ tropical นะครับ <laughs> ต้นกล้วยต้นนี้อาร์ตก็ ตัดไปรับประทานแล้วนะครับ ทุกคนแต่ว่ายังไม่ตัดต้นนะครับ เพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่าเราตัดต้นนะครับ ทุกคนก็จะทำให้ตรงนี้มันเป็นแดดเนาะซึ่งต้นไม้ของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นต้นไม้ที่อยู่ในร่มนะครับพอถ้าเกิดว่าเราตัดต้นกล้วยต้นนี้ไปเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะถูกแดดค่อนข้างที่จะจัดนะครับ ก็ เกรงว่าต้นไม้ของเราจะเสียหายนะครับ ใบเขาจะไหม้นะครับ ก็เลยเก็บไว้ก่อนนะครับ ใช้ประโยชน์กับเขาไว้ก่อนเนาะ นะครับ ต่อไปสำหรับมุมนั้นก็มีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มอนสเตล่านะครับมอนสเตล่านี่ Art ปลูกเองนะ ปลูกเองแบบยังไงรู้ไหม คือซื้อเมล็ดมานะครับ ตอนแรกก็คือเขาบอกว่าเป็นเมล็ดมอนสเตล่าด่างนะครับ แต่พอซื้อมาปลูกมาเพาะมาปลูก ก็เป็นเขียวหมดเลยนะฮะ ได้สักประมาณ 10 กว่าต้นนะครับทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรก็ปลูกเพื่อความสวยงามไปนะฮะ เนาะ อันนี้ก็เป็นเศรษฐีวินสัน ลายสวยมากนะครับทุกคน แต่ณช่วงเวลาหนึ่งก็ราคาไม่ธรรมดานะครับ อันนั้นก็ฟิโลหูช้างเลื้อยนะฮะทุกคน ฟิโลหูช้างเลื้อยนี้ Art ก็ขยายพันธุ์ได้หลายกระถางเหมือนกันนะครับทุกคน Art เห็นว่ามันใบมันใหญ่ดีนะฮะ เวลาที่เขาเลื้อยขึ้นบนต้นไม้นี่เขาก็จะแบบ ทอดใบแบบ ใบใหญ่เลยนะฮะทุกคนก็จะสวยมากเลยนะฮะทุกคนมองไปดูเหมือนแบบว่าแบบที่เราแบบไปเที่ยวอุทยานแล้วมีต้นไม้เลื้อยตามมี ไม้ที่เป็นแบบว่าเลื้อยขึ้นบนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะดูสวยงามเนาะชอบมากเลยนะฮะทุกคนเราจะพยายามทำบ้านของเราให้เป็นแบบ ให้มันเป็นสวนแบบธรรมชาติแบบเหมือนเราไปเที่ยวป่าเที่ยวอะไรจริงๆนะฮะทุกคน หลายคนก็บอกว่า ถ้าเราจัดสวนแบบนี้แล้วเราไม่กลัว งูไม่กลัวอะไรหรอนะครับ ถามว่าเนาะ งูอ่ะนะครับ มันก็สามารถที่จะไปได้ทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านสะอาดโล่งอะไรขนาดไหนนะครับ มันก็ยังจะสามารถที่จะไปหาได้นะครับ เนาะทุกคนต่อให้ไม่ได้เป็นสวนป่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกคนเนาะ มันก็สามารถที่จะไปได้ทุกที่นะครับ แต่ว่าถ้าเราจัดเป็นสวนป่าแบบนี้นะครับ แต่เราอาจจะมีพื้นที่เนี่ย พื้นที่บริเวณทางเดินให้มันโล่งแบบนี้นะครับ เราก็ ทำให้เรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าแบบจัดสวนป่าแล้วก็จะรกทุกพื้นที่เลยเนี่ยครับ มันก็ไม่ได้เนาะนะครับ มันก็จะอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตที่มีพิษมาอยู่กับเรานะครับ ทุกคนเนาะแต่ว่าเท่าที่ Art จัดมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่คิดเรื่องสัตว์มีพิษหรืออะไรนะครับ ถ้าเรามัวแต่กลัวว่าจัดแบบนี้แล้วมันจะมีงูมีอะไรมาอยู่นะครับ งั้นเราก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่เราชอบสักทีนะครับ ทุกคนเนาะ มันก็ไม่เสมอไปหรอกนะครับ ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสวนป่าหรือสวนไม่ป่าหรือไม่ได้จัดสวนหรือปล่อยให้พื้นที่โล่งๆเลยนะครับ ถ้ามันจะอยู่มันก็อยู่หมดเลยนะครับ ทุกที่ทุกพื้นที่ <laughs> นะครับ แต่ว่าตั้งแต่อาจจัดมาก็ไม่ค่อยได้มีปัญหาเรื่องสัตว์มีพิษอะไรนะครับ ทุกคนเนื่องจากเราก็ทำบริเวณพื้นที่ข้างล่าง ให้มันโล่งเอาไว้ก่อนนะครับ ทุกคน นี่นะครับ อันนี้ก็สวยงามมากเลยนะครับ เป็นโพเจ็ดสีนะครับทุกคนเนาะ อาร์ตชอบที่ว่าใบเขาแบบลายดีมากนะครับ ลายด่างสวยมากเลยนะฮะทุกคน นี่นะฮะ ร่มรื่นนะครับทุกคนต่อให้บรรยากาศข้างนอกเนี่ยจะดูแห้งแล้งร้อนขนาดไหน แต่เข้ามาที่บ้านเราก็คือแบบว่า มันดูแบบ ชุ่มชื้นนะฮะ ดูสิครับ ต้นนี้ก็อาร์ตก็ซื้อมาปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆ ตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับทุกคน แอนทูเรียมหน้าวัวใบหัวใจนะครับ หรือเขาเรียกตามภาษาของเขานะครับ ก็คือคริสตอรินัมนะฮะทุกคนเนาะตอนนี้ก็คือใหญ่มากนะครับ เห็นเขาขายไลฟ์สดขายกระถางขนาดนี้ก็น่าจะอยู่สักประมาณ 1,500นะฮะทุกคน ตอนนั้นอาร์ตซื้อเล็กๆ 2 ใบเองนะฮะ2ใบเล็กๆเลยนะฮะก็ประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ ตอนช่วงโควิดต้นไม้มันแพงมากเนาะ นะครับ นี่สวยมากเลยนะครับ ตอนนี้เขากำลัง แตก ย่อแต่เขาเรียกว่าดอกออกดอกมาเนาะแต่ก็ไม่รู้มันจะติดหรือเปล่านะครับแต่ถ้าติดก็ดีเนาะอาร์ตชอบเพาะนะฮะ นี่นะครับอาร์ตได้เอาอะไรนะฝุ่นของ โชคเก้าชั้นด่างนะครับ มาผสมแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันจะติดไหมนะฮะ เดี๋ยวก็ลองดูกันเนาะอันนี้ก็เป็น เศรษฐีเงินหนานะฮะเศรษฐีเงินหนาโอ้โหชอบมากเลยนะครับ ใบเกลียวเลยนะฮะนี่ ใบหนาสวยมากเลยนะครับ เศรษฐีเงินหนานะฮะทุกคน สวยงามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะ ถูกใจสำหรับคนที่ชื่นชอบต้นไม้นะครับ ชอบในเรื่องของการจัดสวนจัดเองนะครับ มีความสุขนะครับ เราทำอะไรด้วยตัวเองเราก็จะมีความภาคภูมิใจนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนมาเที่ยวบ้านเราแล้วเขาชมว่าอุ้ยบ้านน่าอยู่จังเลย จัดสวนได้น่าอยู่จังเลยร่มรื่นดีจังโอ้โห ใจของเรานี่มันฟูเลยนะครับทุกคนเนาะนะครับ ก็วันนี้ก็มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ไป ยังเพิ่งได้แค่ 50%นะครับ ของสวนที่อาร์ตได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ยังไม่ถึงในสวนของหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยววันหลังถ้ามีเวลาเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการที่จะนำไปจัดสวนที่บ้านของท่านผู้ชมทุกคนนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่มีความชื่นชอบในการจัดสวนเหมือนกันกับอาร์ตนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการ อัปเดตสวนที่จัดเองให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับ บ๊ายบายครับ